จ้า นี่สวยมากเลยค่ะเพื่อน
Put your hands in the air if you want to go faster.
ๆนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เครื่องเล่นค่ะ ว้าว วู้ฮ่องกงนะคะ พามาเที่ยวสวนสนุกนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ
Wow, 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 wow! It's a super machine!
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะเพื่อนของเล่นเยอะมากเลยค่ะ มีตุ๊กตา มีปลาลูกบอลด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ด้านในข้างในงานค่ะ นี่จะเป็นโยนขวดนะคะ นี่ทางด้านนี้โยนห่วง ใส่ขวดล่อ เล่นได้ก็ตุ๊กตาค่ะ ได้ตุ๊กตา เราไปชมด้านในกันนะคะ ไม่รู้ลูกชายอยู่ตรงไหน เราไปเดินดูลูกชายกันก่อนค่ะ คนเยอะมากเลยเพื่อนๆ เด็กๆเยอะ คนเยอะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาลูกบอลเข้าถังนะคะ ด้านนี้เป็นรถไฟเหาะค่ะ นี่ก็จะเป็นเกมมีของรางวัลเป็นตุ๊กตานะคะเพื่อนๆ งานยาวเข้าไปถึงด้านในนู่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อ ดิสโก้โหนี่เป็นเอ่ออะไรนะเรียกไม่ถูก นี่เป็นบ้านลมนะจ๊ะ โอ้สวยงามมากเลยด้านใน เราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ยาวไปถึงนู้นเลยค่ะสวนสนุก ตอนนี้หาลูกชายไม่เจอเลย โอเคค่ะ